จัดรถหน้าหล่อตาแบ๊วมาอีกแล้วนะครับ วันนี้หน้าหล่อเลยนะครับกับ Toyota Revo 2.4 E Plus นะครับ 2.4 E Plus นะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับ 4 wheel นะครับ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ manual นะครับ มีระบบ diff lock มาให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่เป็นสาวก Revo นะครับ นี่เลย 2.4 E Plus มีกล้องถอยเกียร์ manual นะครับ มีที่เข้าเกียร์ 2 High 4 High 4 Low มีทุกอย่างนะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ150,000เลขไมล์อยู่ประมาณ150,000นะครับสำหรับคันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะเอากระบะขับเคลื่อน4ล้อมาให้นะคันนี้ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิวไปตอนนั้นรถเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้คือปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Toyota Revo นะครับ 2.4 E Plus นะครับ 4 Wheel Diff Lock นั่นเองนะครับ ตัวรถปี 19 สีขาวเลยนะได้หน้าหล่อหน้า Rocco นะครับ ตัวนี้เป็น 4x4 เกียร์ manual 6 speed นะ 4x4 เกียร์ manual 6 speed นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะ 4 Wheel Diff Lock นั่นเองนะครับ ใครหาอยู่นะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นโชว์ไว้นะครับ 096 นะครับ 535 5153 ครับนะคันนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นหน้าเหมือนแบบหน้าเหมือนตัว G หน้าเหมือน Rocco เลยนะไฟเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ Daytime Running Light นะครับพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ กันชนด้านหน้านะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัวกระจังเนี่ยเป็น gloss high black นะครับตัดด้วยโครเมียมนะคิ้วฝากระโปรงได้เป็นสีดำนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนะสวยๆนะไฟหน้าเนี่ยมีโลโก้ Hilux นะครับอยู่ด้านใน มีโลโก้ Hilux อยู่ด้านในและชุดกันชนแนบสนิทเลยครับ แนบสนิทเลยนะครับนะรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับตัวนี้นะครับยางใหม่เลย เครื่องยนต์ 2.4 นะก็คือเครื่อง 2004 4 wheel นั่นเองนะครับมันก็เหมือนตัว Fortuner อ่ะ 2.4 Sigma 4 กับ 2.8 Sigma 4 นะครับก็คือขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะตัวนี้ได้ดิสคู่หน้านะครับได้ยาง Ecopia นะดิสคู่หน้ายาง Ecopia นะครับช่วงล่างนะครับนะพ่นกันสนิมให้หมดแล้วนะใสๆใช้ได้อีกยาวนะใสๆใช้ได้อีกยาวนะกับ Toyota Revo นะครับ 2.4 E Plus นะครับ 2.4 E Plus คันนี้นะครับขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel diff lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ตรงปลายมีไฟเลี้ยว แล้วตัว cover เป็นโครเมียมนะครับคันนี้เป็นตัว Smart Cab Prerunner นั่นเองนะครับเป็น Smart Cab Prerunner นะครับบันไดด้านข้างมีให้นะครับโลโก้ 4x4 ครบนะครับยางดีนะเนี่ยยาง Ecopia นะปี 2023 นะครับยางดีนะเนี่ยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนนะครับว่ารถยังอยู่ไหมนะ 4 wheel ต้องบอกว่าของ Revo หายากมากแต่วันนี้ได้มา 1 คันนะครับเป็น 2.4 รุ่น E Plus นะ E Plus นะจะได้คือทุกอย่างเกือบเหมือน 2.8 หมดเลยนะแค่ได้เบาะผ้าแล้วก็แอร์ manual แค่นั้นเองนะ นะครับโลโก้ 4x4 diff lock อยู่ครบนะครับ liner เดิมนะ Smart Cab Prerunner นะครับ 4x4 diff lock คันนี้ Revo นะใครหาอยู่นะครับ 096 นะครับ 535 5153 นะมือเปิดด้านหลังเป็นโครเมียมนะครับโลโก้ตัว E อยู่ครบ นะตัว E กับตัว E Plus นะครับมันต่างกันที่ไฟหน้าถ้าตัว E ธรรมดาไฟหน้ามันจะเป็นไฮโดรเจน นะครับถ้าเป็น E Plus ปุ๊บไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลย นะแต่ถ้าไม่ดูภายในก็จะคิดว่าเป็นตัว G อีกนะครับนะเขาผลิตมาให้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆนะครับ โครงสร้างฝาท้ายครับ เดิมอย่างนี้เลยนะครับ liner นะครับใหม่ๆ นะครับ โครงสร้างฝาท้ายสองฝั่งนะครับดูสี เดิมทั้งคัน เดิมทั้งคัน นะครับ Toyota Revo นะครับ Smart Cab Prerunner 4x4 4 Wheel Diff Lock คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 155,000 หน่อยๆ นะไมล์155 นะครับดูสีนะสวยมากเลยนะครับ นะอ๋อเขาว่าแล้วมันล้นๆมันไม่มีตัวกันโคลนด้านหลังนี่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาติดให้ นะครับรถใช้น้อยนะครับดูท่อไอเสียนะยังไม่ขึ้นสนิมเลย ยังไม่ขึ้นสนิมเลยคัสซีเดิม นะครับ คัสซีเดิมนะแผ่นเพจนะแล้วก็เนี่ยเลขคัสซีเห็นชัดแจ๋วเลยท่อไอเสียไม่มีสนิมเลยเห็นไหมด้านล่าง นะครับรถใช้งานน้อยนะครับรถใช้งานน้อยนะครับ นะคือจริงๆรถกระบะพวกนี้ออปชั่นไม่มีหรอก นะครับแต่ต้องดูโครงสร้างตัวรถกัน นะครับว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหน นะครับว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหน นะครับ นะภายในเปิดเข้ามามันก็จะเป็นเบาะผ้าปกติเลย นะเป็นเบาะผ้าปกติเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูแผงประตูก่อน พวกซีล เม็ดอาร์ค เนี่ย ดูแบบคร่าวๆได้เลยนะครับรถ ว่าแบบเคยชนเคยอุบัติเหตุไหมนะครับเนี่ยดูเม็ดอาร์คครบเลย นะครับ แผงประตูก็เป็นสีดำปกติหุ้มด้วยผ้านะครับรถมันไม่ได้มีออปชั่นอะไรนะมันเป็นรถที่แบบว่าเอาไว้ใช้ลุยอย่างเดียว เอาไว้ใช้ลุยอย่างเดียว นะครับนะมีเบาะให้ครบเลยนะครับ Smart Cab Prerunner หลังคาสะอาดนะครับไม่มีคราบยันใดๆ นะครับแล้วก็รถแคปเนาะอีกอย่างหนึ่งที่ต้องดูนะครับก็ต้องดูซีล ประตูแคป นะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีหัวน็อต พวกนี้ ต้องไม่ขันนะครับ ต้องไม่ขันนะครับตัวนี้นะสองฝั่งนี้นะ ต้องไม่แกะอย่างเงี้ยคันนี้สมบูรณ์ นะอย่างเงี้ยคันนี้สมบูรณ์ นะครับราคาเพียง 559,000 บาท 559,000 บาทนะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ นะครับก็จะเป็นแบบตัวแบบธรรมดานะเหมือนของตัว E นะเลขไมล์ 155095 นะครับพวงมาลัยเป็นหนัง3ก้านนะครับไม่มี cruise control นะแต่ว่ามีที่ปรับวิทยุตัวนั้น นะครับ นะแล้วก็หน้าจอนะครับก็จะเป็นจอ touch screen นะจอตัวนี้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็เวลาเราเข้า เกียร์ถอยหลังเนี่ยกล้องมันก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือ E plus นะครับ นะแล้วก็แอร์เป็น manual นะครับ แอร์เป็น manual แล้วก็อีก 2 ปุ่มที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นปุ่ม 2 high 4 high 4 low นะปุ่มเข้าเกียร์ขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านล่างที่เป็นรูปล้อรถ ตรงนั้นเขาเรียก diff lock นะที่เขาเรียกยิง diff ยิง diff ยิง diff lock นะครับ คือ diff lock นะครับ ระบบการทำงานมันคือ รถเนี่ยจะหมุนล้อหลังเนี่ยแยกกันอิสระซ้ายขวานะครับ Eco Mode Power Mode มีให้ นะครับ Diff Lock นะครับ คือรถโดยปกติเนี่ยมันจะวิ่งนะเพลามันจะวิ่งพร้อมกัน ล้อเนี่ยจะหมุนพร้อมกันทั้งสองฝั่งซ้ายและขวานะแต่พอยิง diff lock ปุ๊บนะครับ ถ้าล้อใดล้อหนึ่งติด นะอีกล้อหนึ่งก็จะปั่นได้ นะครับ นะแล้วมันทำให้แบบ ลุยได้สบายๆนะครับ ปกติล้อมันจะหมุนคู่กันคู่กันอย่างนี้ ถ้าข้างหนึ่งติด มันก็จะปั่นไม่ไป นะหรือไม่มันก็จะฟรีทิ้งคู่เลย แต่ถ้ายิง diff lock ปุ๊บข้างหนึ่งติดอีกข้างหนึ่งไม่ติด มันก็จะช่วย ส่งกำลังกันได้ นะครับคันนี้ 559,000 บาทนะครับ กับ Toyota Revo นะครับ 2.4 E Plus นะครับ 4 Wheel Diff Lock นั่นเองนะครับ